นะคะทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะเขามีการส่งเสริมการพัฒนาอาชีพแล้วก็การตลาดแบบบูรณาการนะคะตามโครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ ทางด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะท่านรองนายกรัฐมนตรีได้มอบสมุดประจำตัวให้กับผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้ทำกินในชุมชนตามนโยบายของรัฐบาลในลักษณะการแปลงรวมณองค์การบริหารส่วนตำบลท่าแฝกตำบลท่าแฝก จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะซึ่งได้ดำเนินการจัดที่ดินแล้วเสร็จเนี่ยจำนวน 1,000 กับอีก 34 แปลงนะคะผู้ครอบครองทำประโยชน์จำนวน 691 รายเนื้อที่ประมาณ 6,928 ไร่ 1 งานกับอีก 24 ตารางวาค่ะ
กิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็มีทางด้านของคุณศักดิ์ชัยชัยพุทธครับผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์เขต 17 18 เนี่ยนะฮะเป็นผู้แทนกรมส่งเสริมสหกรณ์เข้าร่วมพิธีครับแล้วก็กรมส่งเสริมสหกรณ์ในฐานะเลขานุการคณะอนุกรรมการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดครับก็ได้มีเป้าหมายดำเนินการขับเคลื่อนการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดแบบบูรณาการตามโครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายของรัฐบาลนะครับก็การจัดที่ดินทำกินตรงนี้เนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ของเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าจริมนะครับที่ตำบลท่าแฝกอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์รวมทั้งพัฒนาคุณภาพชีวิตในรูปแบบเศรษฐกิจชุมชนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงครับภายใต้การใช้ระบบการอนุรักษ์ดินและน้ำที่เหมาะสมอย่างยั่งยืนนั่นเองครับ นะฮะก็เป็นการนำเสนอเรื่องของ การตลาดแบบบูรณาการนะฮะรวมถึงก็ยังเป็นประเด็นสำคัญเรื่องของการจัดสรรที่ดินทำกินให้กับพี่น้องประชาชนที่ตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเองอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งเหมือนกันซึ่งท่านก็ลงมาดูแล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาดังกล่าวด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ